โอ้ โอ้ยโอ้ยละโน โอ้ย ละยืนเอ้ย ละยืนเอ้ย ยืนง่อยก่อหินเงือบโงกซองดอกมองลง ใจพะวงส่งสูงขอบผ้ามออีแดงกัน และเห็นพันเขียวดัวกัวจุ่มกุ้มเป็นภูมิหนา บางเป็นยอมบางตา เจ็มทงอาขันเหลืองแหง หลังคามุ่งใหญ่แหงฟ้าเจ็บท้องตูบจอมกลม มีคนไฟอุดออมตอมมานหมอกลอย หนทางซอยไหลเส้นสันกันเป็นบางส่วน ล้อมหัวกุดป้วนปิ่นดินไงงองเถือละข้าว ล่อเลี้ยวเย้าแนวลำห่วยฝูงวัวควายพ่อมิมมีน้องอยู่ต่อหน้าพากันหน่วยอวยลง เลยทั้งของเขตกำขี้ดินตำไฟขอม เห็นเป็นจอมกวยกูดกายเกยหินกา ละล้านตาพ่อมองหูพ้นคู่กูหินกำ กกไม่งำบังเงาเนาหนึ่งทอตะเวน ฟังเขมิ้นเขาเอิ่นเนินศิลาวาปราสาทอาจมีองค์ใหญ่น้อยหลายรอบเขตหมกเมือง อีกทั้งขัวเยื้องเยื้องเป็นเมืองเก่าจอมกษัตริย์เต โน ห่างจากเมืองนครวัดถัดจากเมืองนครทมเอาพนมเป็นเด่นเขา พระองค์ปรุงแปงตั้งฝังศิลาดาหินเก่าเก่าสกัดตัดแต่งเต็มตำนานต้นพระอิศวร เราสำนวนปัทวาดปราสาทหินเห็นห้อยถากตากต่อพันหมื่นก่อนแสนล้านคุยกัน ท่านถ้าเป็นซอกสั้นไหลลันแต่ตีนผู้จนว่าจูไปเขา สง่าเงาวิหารแก้ว วางเป็นแนวบันไดนาคสลักหลุมได้สีดาน ห่อเทวสถานคือปากันเอกอาณาไล่อาจแทนบรรทม โลกชื่นชมความเพียรกล้าอัศจรรย์ความเพียรเก่ง ไผกะเล่งอยากหอดหูดูความยิ่งพิสดาร ปราสาทพระวิหารตะงานตั้งอยู่เขตฟังมออีแดง แสงตะเว้นทำให้หอดบ่ไกลกันจอย ได้แต่ง้อยเงยจ้องมองไปหัวใจลาหัวใจลา ปี 2505 น้ำตาไทยหงแก้มเขาหันกาไล เฮา หาว่าไทยบ่แม่นเจ้าปราสาทเก่ามูลคาเม เขมรเป๋ผักขืนยืนการบ่ยอมกลม ผ้าฝรั่งมาเศษโคกดึงสโลกมาแย่คมคนไทยก้มหน้าให้สำงัวแบกับแม่เสือ พี่น้องเอ๋ยเหลือแต่ห้อยแผลไว้ยามคนไทย กังโกปึงกังโกปึง เวิงนนสูงเสียดฟ้ากัมพูชาอยู่ใต้พื้นวิหารยืนอยู่ฟังปีมาหาสีตูกัน ขั้นสิทกตามข้อกติกาสากลโลกต้องยกสันปันน้ำเป็นแนวแยกแบ่งดิน เปลี่ยนกระบินกฎหมายมัวโมเมมาปิดปากลากเลือปืนกวมหน้าน้ำคุ้มลำอ่าวทะเล แสนเสียดายอะไรเด้ แสนเสียดายอะไรเดอยากเห็นเด อยากสม ซื่นอยากสม ซื่น อยากขึ้นก็ขึ้นบ่ได้ อยากไปก็ไปบ่ฮอดจอดหลักหมออีแดงกัน มันตันตื่น ลาบางสวงเหลือใจเฮาแดง โอ้ย ลันนา ลัน